โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผ่นมิตรภาพที่ ห้า สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก ด้วยวิธีการตรวจเยี่ยมผ่านทางระบบวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคณะกรรมการผู้ประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผ่นมิตรภาพที่ ห้า โดยท่านบุญยง จินตนกุล รองนายกเทศมนตรี กล่าวต้อนรับผู้ประเมิน
ครับเรียนท่าน คณะกรรมการนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เข้า ร่วม ในการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับของ โรงเรียน บ้านหนองตะผลมิตรภาพที่ห้านะครับ ในส่วนของงาน บริหารต่างๆ ก็ถือว่าโรงเรียนนี้ก็เรียนให้ทราบผมไม่ได้ยกย่องผู้บริหารที่โรงเรียนนี้เป็นพิเศษนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ที่ทางเทศบาลสังเกตได้ก็คือ โรงเรียนนี้ผู้บริหารเนี่ยจัดการปัญหาได้ได้ดีมาก เขาบอกว่าการจัดการปัญหาไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาเก่งนะครับ ผมคิดว่าผู้บริหารโรงเรียนนี้ นะครับ เก่งกว่าที่อื่นตรงที่ว่าพยายามทำให้ไม่มีปัญหา ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่น
คณะผู้ประเมินได้ชี้แจงวัตถุประสงค์ รูปแบบของการประเมิน และดำเนินการตรวจเยี่ยมตามลำดับขั้นตอน
เรียนท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบครับท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและกรรมการทุกท่านนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับคณะคุณครูทุกท่าน นะรวมทั้งท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับผู้มีเกียรติด้วยนะครับนะก็ผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส มาประเมิน ผลการตรวจเยี่ยมนะครับมา site visit ของโรงเรียน เทศบาล บ้านหนองตะโผนมิตรภาพที่ห้า นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับผมกมลศาสตร์ศรีนะครับซึ่งเป็นผู้ประเมินภายนอก นะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากทางสมศ นะครับและทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการประเมินภายนอกในระยะที่สองในครั้งนี้ นะครับก็ก่อนที่จะ ไปสู่การแนะนำ นะอีกสองท่าน นะครับก็ขอชื่นชมก่อนนะครับได้ทราบ ข้อมูล ได้ทราบสิ่งที่ท่านท่านรองนายกเทศมนตรีได้ กล่าวมานะครับก็รู้สึกชื่นชมนะครับในเรื่องของนโยบายการศึกษาที่ชัดเจนนะครับซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่มุ่งสู่คุณภาพของผู้เรียนอย่างชัดเจนนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ทางเทศบาลเนี่ยได้ให้การสนับสนุนทางโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆนะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างศักยภาพให้กับสถานศึกษาแห่งนี้นะครับซึ่งทางคณะกรรมการที่มาประเมินในครั้งนี้ก็คงจะได้ตรวจสอบร่องรอยนะครับหลักฐานรวมทั้งสิ่งต่างๆที่ท่านได้นำมาแสดงในวันนี้นะครับก็ชื่นชมอีกประการหนึ่งก็คือการจัด นิทรรศการนะครับการจัดเตรียมเอกสาร นะครับความพร้อมของโรงเรียนเนี่ยนะครับถ้าพูดกันก็คือ perfect นะครับนะตนเองก่อนนะครับผู้ประเมินที่สองท่านนะครับได้ทักทายได้พูดคุยกับท่านเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะชี้แจงวัตถุประสงค์แล้วก็วิธีการนะครับเชิญท่านผอ.สุรพลก่อนนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุรพลภูสิทธานันท์นะครับ เป็นผู้ประเมินภายนอกจากสมศ สังกัดหน่วยประเมิน The Best Assessment นะครับ ได้ทำหน้าที่นะครับเป็นกรรมการประเมินนะครับ
กรรมการท่านต่อไปนะครับท่านผอ.สุนันทาเชิญครับพบปะนิดหน่อยครับ
ดิฉันนางสุนันทาปริปุรณะนะคะ เป็นผู้ประเมินจากสมศ ทำหน้าที่เป็นกรรมการตำแหน่งคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้นะคะ
มีการสัมภาษณ์ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้แทนผู้ปกครอง และนักเรียน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน
ในประเด็นของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ
นะคะ ในฐานะหัวหน้าสายชั้นอนุบาล การเรียนแบบมอนเตสซอรี่เนี่ยเราจะเรียนทั้งหมด สาม ปีนะคะ เราจะให้โอกาสเด็กๆเนี่ยอยู่ด้วยกัน สาม ปีนะคะ ตั้งแต่ สาม ขวบ สี่ ขวบ ห้า ขวบ หรือ หก ขวบ จะอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ พี่จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงให้แก่น้องได้ น้องก็จะเป็นผู้ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าทำตามแบบพี่ที่ดีนะคะ อย่างเช่นนะคะ อ่า สมมุติว่าน้องเนี่ยยังร้อยลูกปัดไม่ได้ พี่จะมาสอนนะคะ หรือปูเสื่อไม่ได้ พี่จะมาสอน คิดเลขยังไม่ได้ พี่เขาจะมาสอน น้องก็เขาก็จะจำตัวอย่างที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่เราคิดว่าการสอนแบบมอนเตสซอรี่เนี่ยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าพัฒนาการเด็กของเราดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรานี่สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นมาดูงานได้หลาย หลาย เอ่อ ที่แล้ว
ระดับมัธยมศึกษาตามที่ท่านท่านได้ ท่านรองนายกได้กล่าวก็คือ จุดเด่นของโรงเรียนนี้ระดับมัธยมก็คือเขาจะไป ในส่วนของอาชีพมากนะคะ โรงเรียนก็ จัดให้มีอาคารฝึกงานนะคะท่านแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญก็คือ เราจะมีห้องห้องไฟฟ้าห้องเชื่อม ห้องเชฟ ห้องตัดผมชาย ห้องเสริมสวยหญิง ห้องนวดฝ่าเท้า ห้องส่งเสริมอาชีพ ด้านการโรงแรมนะคะ ในส่วนที่เด็กที่จบไปของเรานะคะในระดับมัธยมศึกษา มากกว่าร้อยละเก้าสิบจะไปสายอาชีพ
นะคะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคุณภาพของผู้เรียนนะคะ มาตรฐานที่หนึ่งนั้นนะคะ โรงเรียนของเรานะคะได้ ได้ ดำเนินการนะคะ อย่างครอบคลุมครบวงจรนะคะ เริ่มตั้งแต่ ท่านผู้บริหารของเรานะคะ ได้ ให้นโยบายนะคะ เกี่ยวกับการจัดการศึกษา นะคะ เรามีนโยบายในการจัดการศึกษาทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ ข้อที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะมีอยู่หมด สี่ ข้อนะคะ จุดเน้นของเราในด้านที่ ด้านที่หนึ่งนี้นะคะ ก็คือจุดเน้นเรื่องของ ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ คิดสังเคราะห์และคิดสร้างสรรค์นะคะ เราจับประเด็นทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัดนะคะ ในการประเมินในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเรานั้นได้ จับประเด็นในเรื่องของผลสัมฤทธิ์นะคะ ที่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ได้อย่าง ชัดเจนนะคะ ว่าเรามี ผลสัมฤทธิ์นะคะ ทั้ง แปด กลุ่มสาระนะคะ บวกอีกหนึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สามารถ ผ่านมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนนะคะ ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและคุณครูนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญลินโภคสมบัติค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ตั้งแต่ที่หนูได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนมิตรภาพนะคะ หนูก็เจอกับคุณครูที่น่ารักทุกท่านค่ะ เวลาคุณครูสอนเนี่ย คุณครูจะพูด ไม่เสียงทุ้มจนเกินไป พูดเน้นน้ำเสียงให้น่าฟังมากขึ้นค่ะ เวลาหนูเรียนนะคะ เพื่อนๆในห้องหนูคนไหนที่ไม่เข้าใจ หรืออยากจะตั้งคำถามเนี่ย คุณครูก็พร้อมที่จะอธิบาย และพร้อมที่จะให้ความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ
ในส่วนมาตรฐานที่สองก็ให้ทางผู้อำนวยการได้ตอบไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ
พอเราพูดจุดเน้นเนาะว่าการพัฒนาตามจุดเน้นเนี่ยเราเราพัฒนายังไง
กราบเรียนท่านประธานและคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่านนะคะ ในส่วนของดิฉันเองในการพัฒนาหลักสูตร การศึกษาปฐมวัยนะคะ
เชิญเชิญท่านประธานครับท่านประธานกรรมการพื้นฐาน พอดี ทางคณะกรรมการก็อยากจะสอบถามข้อมูลจากท่านประธานนะครับซึ่งท่านก็มีส่วนร่วมในการ บริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการบริหารจัดการของสถานศึกษาการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนได้นำเสนอผลการบริหารจัดการได้นำเสนอความสำเร็จอะไรให้ทาง คณะกรรมการได้ทราบหรือไม่ครับท่านลองพูดคุยให้ฟังหน่อยครับเชิญครับท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ในส่วนของการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เสนอแก่คณะกรรมการนั้น คณะกรรมการสถานศึกษาก็ได้รับรู้รับทราบตลอด นะครับ
เอาขอเรียนเชิญท่านผอ.กองการศึกษาหน่อยครับสรุปทั้ง สองระดับเลยครับในในส่วนผอ.กองเข้ามามีส่วนร่วมอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของเรานะที่เราจะดูเราจะดูภาพกว้างๆเมื่อดูเสร็จแล้วเราก็จะประชุมผู้บริหารสถานศึกษานะคะว่าให้ข้อเสนอแนะค่ะ ให้ข้อเสนอแนะว่าให้ให้ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาเน้น อย่างเช่นการนโยบายของเราว่าอ่านออกเขียนได้นี้เราก็จะเน้นเน้นเรื่องจัดกิจกรรม ให้อ่านออกเขียนได้อย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ทางปฐมวัยบอกว่าพัฒนาการใช่ไหมคะ ด้านร่างกายทั้งสี่ด้านนี้เราก็จะดูว่าครอบคลุมไหมอันนี้นะคะคือส่วนที่เราไปดูนะคะตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
ท่านรองครับเรื่องของ
ได้ยิน
การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ทางโรงเรียนบอกว่าจะเป็นการบริหารจัดการคุณภาพแบบมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ก็อยากถามว่าในเรื่องของการประเมินผลในเรื่องของการประเมินผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยทาง ทาง คณะเราเนี่ยได้ดำเนินการยังไงครับ
แล้วก็ท่านท่านรองก็จะมีหน้าที่นิเทศติดตามผลนะคะเราจะมีกระบวนการ พี ดี ซี เอ
มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการแบบอย่างที่ดี และนวัตกรรมนะครับของของขั้นพื้นฐานนะครับ ขอให้ยกมา แบบอย่างที่ดีหนึ่ง หนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็นวัตกรรมหนึ่งเรื่อง
ค่ะ ขออนุญาตนะคะตอบเรียนตอบในส่วนของในส่วนของด้านของครูนะคะ สำหรับที่ทางโรงเรียนทำไมถึงส่งในส่วนของโครงการในส่วนของกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพด้านครูนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กเราเนี่ยจะมีศักยภาพที่โดดเด่นนะคะหรือจะอ่านออกเขียนได้หรืออะไรก็ตามทีที่เป็นพัฒนาการของผู้เรียนมันไม่ใช่มาจากเด็กนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเบื้องต้นเลยก็คือครูนะคะถ้าครูไม่มีความพร้อมครูไม่มีศักยภาพในการสอนคือเชื่อแน่ว่าครูทุกคนเนี่ยเมื่อเข้ามาเป็นครูเนี่ย ก็คือเขาเรียนเรื่องของการสอนมาหมดแล้วแต่การเรียนกับการทำงานในในความเป็นจริงในสภาพบริบท
คุณครูที่นี่สามารถทำให้ลูกหนูเนี่ย เอ่อสงบนิ่งแล้วก็มีสมาธิได้มากขึ้น เอ่อพัฒนาการของเขาคือดีขึ้นมากค่ะ คือน้องจะรู้จักแบบว่า อ่า ทำอะไรด้วยตัวเอง ทั้ง ๆ ที่หนูจะเป็นคนที่เลี้ยงลูกแบบตามใจมาก แล้วก็ไม่ค่อยให้เขาทำอะไร แต่น้องมาเรียนที่นี่ น้องรู้จัก เอ่อ ช่วยเหลือตัวเอง เก็บจานอาหารเอง เก็บกระเป๋าเอง เก็บของเองได้ ซึ่ง เอ่อ ถือว่าพัฒนาการน้องดีมาก แล้วก็น้องนิ่งมาก มีสมาธิมาก แล้วก็น้องสามารถอ่านตัวเลข อ่า อ่าน เอ บี ซี อ่านอะไรได้แบบ เอ่อ ไม่ ไม่น่าจะใช่เด็กอนุบาลที่เขาอ่านได้อะค่ะ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน น้องอ่านได้ ซึ่งถือว่าคุณครูที่นี่ใส่ใจ แล้วก็ เอ่อ สร้างพัฒนาการให้เด็กได้ดีมากเลยค่ะ
อันนั้นก็คงจะ หมดเรื่องของการถามนะครับหมดเรื่องของคำถามนะก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก็ได้เวลาพอดีนะครับถือว่า ในช่วงนี้ก็คงจะเป็นการขอบคุณนะครับทางผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ดูแลหน่วยงานกำกับดูแลหน่วยงานก็คือทางเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับซึ่งมีท่านรองนายกท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาท่านประธานกรรมการท่านรอง นะครับ ผู้ปกครอง นะครับ ท่าน ผู้แทนของ ส่วนต่างๆนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆนักเรียน นะครับที่มา ให้ข้อมูลคุณครูนะครับผู้ปกครองบางคนนี้ก็เก่งนะครับของที่เนี่ย นะพูดได้ชัดเจนนะครับพูดได้ มาจากความจริงใจนะผมดูท่าทางดูจากการแสดงออกแล้วเนี่ยถือว่ามาพูดให้กับโรงเรียนได้ได้ในทางที่สร้างสรรค์ได้ในทางที่เป็นผลดีกับโรงเรียนมากเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับและสิ่งที่จะ ขอบคุณไม่ได้ก็คือการจัดบรรยากาศ ทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมนะครับจัดเตรียมเอกสารนะครับส่วนบรรยากาศเนี่ย ทางฝ่ายสถานที่ นะครับก็ได้พาชมแล้วนะครับผมก็เขียนลงไปในไลน์ ของทาง Google Meet แล้วนะครับว่าเห็นอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวจะว่าไม่ดูนะ <laughs> ถือว่าการดูบรรยากาศในวันนี้ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเห็นชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงอาหาร เป็นห้องส่งเสริมอาชีพ นะครับก็คือห้องตัดผมห้องเสริมสวย ห้องไฟฟ้ามีมีครบเลยนะครับห้องคอมพิวเตอร์ นะครับก็อดที่จะ ดีใจแทนผู้ปกครองไม่ได้นะครับที่ เรามีสถานศึกษา ที่ ดูแล ลูกหลาน นะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี